8 สัญญาณเตือนน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ ข้อ 1 ปากแห้งผิวแห้ง 2 มีอาการเหนื่อยล้าเพลีย ข้อ 3 คอแห้งหิวน้ำบ่อย 4 ปวดหัวไมเกรน 5 หิวบ่อยหิวตลอดเวลา 6 แผลหายช้า ข้อ 7 ปัสสาวะบ่อย ข้อ 8 ตาพร่า แต่ผลเลือดน้ำตาลยังปกติอยู่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ เพราะฮอร์โมนอินซูลินยังควบคุมระดับน้ำตาลได้อยู่ในระดับปกติ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้สูงแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งที่เขาควบคุมน้ำตาลไม่ได้ น้ำตาลจะพุ่งสูง ตอนนั้นแหละเราจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานแล้ว วิธีแก้ข้อแรกเลยค่ะทำ fasting หรือว่ามีช่วงหยุดกินค่ะให้ได้อย่างน้อย 12 ชั่วโมง แต่ถ้าทำได้ 14 ถึง 16 ชั่วโมงก็จะเยี่ยมเลย ข้อที่ 2 ลดแป้งกับน้ำตาลที่กินลงประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่มเป็นผักและโปรตีนแทน ข้อที่ 3 เลี่ยงอาหารแปรรูป ข้อ 4 ค่ะ ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย 2.5 ลิตรต่อวัน ข้อที่ 5 ค่ะ เรียงลำดับการกิน ให้เริ่มต้นจากการดื่มน้ำ2แก้วก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ แล้วก็กินผักก่อนค่ะ แล้วค่อยกินเนื้อ แล้วค่อยกินแป้งทีหลังนะคะ ข้อ 6 ถ้าอยากกินของหวานจริงๆ ให้ใช้สารทดแทนความหวานจากธรรมชาติแทนน้ำตาลทราย เช่นหญ้าหวานอิริลิทอลแต่ก็ไม่ควรใช้เยอะเกินไปนะคะ กินพอหายอยากพอค่ะ พี่กุ้งเลือกเอาไว้ให้แล้วค่ะ ไปกดดูได้
ถ้าคุณต้องการลดหุ่นแบบสุขภาพดี และไม่กลับมาโยโย่อีก ติดต่อพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทพี่กุ้งจะดูแลคุณเองค่ะ